EP 8 นี้เราพาทุกคนมาที่แหล่งกำเนิดของอาหารทะเลไทย ถือเป็นจุดกำเนิดหรือแหล่งผลิตอาหารทะเลไทยที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ เราได้พาเด็กๆไปดูและสัมผัส ถือเป็นการผจญภัยครั้งนี้อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว จะใกล้ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ รวมถึงเมื่อมาถึงแหล่งกำเนิด เราก็จะมาเปิดเผยราคาที่ถูกว่าราคาเนี้ยมันมาเกิดขึ้นมาได้ยังไงราคาที่ถูกและใกล้กรุงเทพขนาดนี้ครับผม ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่ามันใกล้กรุงเทพขนาดไหน แล้วก็เกิดถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการที่เราจะทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เราเริ่มต้นออกเดินทางจากใจกลางเมืองกรุงเทพนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนพระราม2วิ่งตรงมาเรื่อยๆนะฮะผ่านแม่น้ำท่าจีน แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงหมายเลขชนบท 2020 นะครับ ผ่านวัดกระซ่าขาว แล้วเราก็มาถึงนี่ครับผม ร้านแก๊สไม่ใช่ครับหยอกหยอกมันคือร้านที่เราจะมากินอาหารกันครับ
ครัวเจ้าพระยา
ครัวเจ้าพระยาครับ บรรยากาศหน้าร้านก็มีที่จอดรถกว้างขวางครับ เพียงพอน่าจะ เพียงพอกับร้านที่
A few inches later.
ค่อนข้างจะเป็นยังไงเราไปดูกัน
เป็นครัวริมทะเลนะฮะ
เดินตรงขึ้นมาบันไดนะฮะ ผ่านไปจะมีตรวจเคาน์เตอร์ตรวจโควิดนะครับ เอ๊ะ แป๊บๆตะกี้เราเห็นอะไรแวบๆนี่ครับ ต้นกำเนิดของวัตถุดิบของร้านนี้
Later.
จริง
นี่น่าจะเป็นสาเหตุนะครับ ที่ทำให้อาหารร้านที่ครัวเจ้าพระยาเนี่ยค่อนข้างสด และก็มีราคาถูกมากครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะถูกเบอร์ไหน ผ่านตรงเข้ามาครับ เราก็จะถึงระเบียงที่เขาแบ่งออกเป็นด้านซ้ายและปีกขวานะครับ แบ่งเป็นโซนทานอาหารที่กว้างใหญ่เลยทีเดียว เดินตรงมาเรื่อยๆ บรรยากาศ โต๊ะอาหารสองฟากข้างทางนะครับ นี่ครับบรรยากาศ น่านั่งเลยทีเดียว กินลมชมวิวไปด้วย แล้วกินอาหารอร่อยๆไปด้วยนะครับ ที่นี่อาหารสดมาก ไปค้นดูใน Google ได้ครับ มีรีวิวเยอะมากเลย แล้วเราก็ได้เห็นบรรยากาศของป่าชายเลนนะครับ
มันเป็นยังไงครับ ถึงกับสวยถึงกับ
สวยและมี
จนพูดไม่ออกเลยล่ะครับ
บรรยากาศแบบสัมผัสแบบใกล้ชิดเลยทีเดียว
เดี๋ยวเรามารอดูตอนเด็กๆกันดีกว่า
ที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สมุทรสาครเนี่ย
2,000 years later.
ครับเราก็เดินผ่าน ระเบียง เขาเรียกว่าระเบียงหรือว่าอะไรเนี่ย สะพานมากกว่ายาวๆ เกือบ ไกลพอสมควรเลยทีเดียว
Eventually.
ต้องดูเหรอ
เนี่ยไกลไม่ไกลเนี่ยหันไปดูนะครับ น่าจะราวประมาณ100 เมตรได้นะครับ กินเดินมาเนี่ย เดินมาตามลูกแป๊บเดียว
เด็กๆหิวข้าวยัง
ถ้ายังไม่หิวก็หิวได้ครับ นี่ครับจุดชมวิว
ครัวเจ้าพระยานะครับ
ที่ศาลาตรงนี้ ครัวเจ้าพระยา เราเคยพาเด็กๆมาแล้วครับ
เสียงกระเสาขนาดนี้หิวหรือเหนื่อยครับ
ก็ตกแต่งเพิ่มเติมหลังจากที่เคยพาเด็กๆมาค่อนข้างแรง
ลม เมื่อในอดีต
เลซ้าย
เมื่อตอนเด็กๆก็มาที่นี่แต่ว่า
แล้วก็เช็ค ด้านขวาอีกทีหนึ่ง ปลอดภัยครับผม
นี่เจ้าตัวเล็ก
ไม่มีคนเท่าไหร่เราระวังเรื่องโควิดกันอยู่นะครับ เราจะมีห่วงยางสแตนบายไว้นะครับ แล้วก็เหลือบมาเห็นนี่ครับ เป็นป้ายเตือนว่า คนน้ำหนัก 150 กิโลให้ระวังนะครับ
คำเตือนนะครับ
หรือว่าเขาจะบอกว่าคนน้ำหนัก 150 กิโลห้ามดูดบุหรี่อาจจะตกน้ำได้
น้ำหนักเกินนะ 150 กิโล น้ำหนักพวกเราเกินไหม
ไม่น่าใช่ครับ
เช็คก่อน ไม่เกิน
นี่ครับผม
โอเคขึ้นไปนั่งเลยลูก
ระวังตกน้ำแล้วห้ามดูดบุหรี่
ไม่ตกลูก
คนน้ำหนัก 150 กิโล ไม่นั่งนะครับ
ได้แต่อย่าไปขอบนะลูก อยู่แค่กลางพอเป็นไงบรรยากาศที่นี่
เด็กๆเพิ่งเคยนั่งตะข่ายแบบนี้ครั้งแรกนะฮะ
ไม่ขาดเดี๋ยวขาดเดี๋ยวพ่อลงไปช่วย
เจ้าตัวแสบคนแรกลงไปแล้ว
นั่งได้สุเขามี
ลงมาเทสแล้ว ผมก็ ระวังไว้ให้แล้วนะครับผมก็คิดแล้วนะลูกผู้ชายในคนนี้ก็ว่ายน้ำได้ครับ แต่ก็จะเอาห่วงยาง ให้แต่
One shift later.
เจ้าอีกคนหนึ่งจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินผมต้องลงไปช่วย
นั่งเลยจะเห็นได้ว่าเราได้ยิน
ก็ต้องรีบวางของก่อนเสียงลมปะทะตลอดเวลาเลยครับวันนี้ลมค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แต่ที่นี่จะไม่ค่อยมีคลื่นนะครับเพราะว่าเขามีหินเป็นแนวกั้น ให้กั้นคลื่นที่มากระแทกที่แถวๆป่าชายเลนนะครับ เป็นจุดที่สามารถชะลอความแรงของคลื่นได้ แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกให้
โอเค
ปลามาวางไข่ครับแหล่
ป่าชายเลน
งแถวนี้ก็จะเป็นแหล่งป่าชายเลนที่อยู่อุดมสมบูรณ์เลยทีเดียว เด็กๆเพิ่งเคยนั่งตะข่ายครับ ก็จะกลัวๆนิดนึงเจ้าตัวเล็กผู้หญิงนี่กว่าจะนั่งได้ กลัวน่าดูแต่ดูครับ มานั่งซักขอบเชียว ชิลกันไปครับ ลมเย็นๆบรรยากาศฟินๆได้ชมบรรยากาศของป่าชายเลนครั้งแรกครับสำหรับเด็กสองคน
ก็ใช่สิครับคราวก่อนศาลามันไม่เสร็จแบบนี้นี่ครับ
สมุทรสาครก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย นี่แต่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาพ่นสเปรย์ก่อนไปนั่งกินข้าวนะ
มานั่ง จะขาดไหม น้ำหนักผมกับลูกรวมกันเนี่ย เจ้าตัว แสบ
Much, much later.
นี่วิดีโอ
และแล้วก็มาถึงเวลาของเรา
สวย
หาคนสวยหาว ถึงเวลาที่เดินไปกลับจากตรงระยะทางไกลๆนู่นหิวแล้วครับ ปูดองอันนี้ ราคา 300 บาท หอยแครง จำราคาไม่ได้
เมนูวัน
นี่แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวใหญ่ๆ เต็มคำครับ
มื้อเย็นวันนี้นะครับ
หม้อนี้เป็นต้มยำครับ เราสั่งมา 300 บาท แล้วนี่ หัวใจของเราปูไข่ 600 บาทครับ เฟรนช์ฟรายอีก 150 บาท ทั้งหมดนี้รวมโต๊ะทั้งโต๊ะแล้วก็ไม่ถึง 2,000 บาทครับ ถูกไหมล่ะครับ ราคานี้หาไม่ได้แล้วครับ อาหารทะเลสดๆขนาดนี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นกำลังใจนะครับ